เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผม Beer Chanel-KB หรือเบียร์ซังนั่นเอง และอยู่กับในซีรีส์ของ Myworld Series Nether นั่นเองนะจ๊ะยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่จ้า อุ๊ย ข้างหลังนั่นมัน ฮัลโหล โอเค ตอนนี้เรามาถึง Nether เลยนะครับผมทุกคน เรามาถึง Nether กันแล้วนะครับ ผม ผมรู้สึกว่า part นี้ผมไม่อยากให้ ไม่อยากให้ลมมันเข้าไมค์เลยครับ ผมพยายามเอา เอา เอาไมค์ออกห่างจากปากแล้วนะครับทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย อะไรอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเสียงลมหรือหรือเปล่า เวลาผมหายใจอย่างเงี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ มันยิงมาหาผม เฮ้ย อะไรอะทุกคน ฮะ เฮ้ย ปลาหมึกไฟ ตัวเบลอเลยครับทุกคนดูดิ ยิงโดนปะวะ หรือว่าตายแล้ว หรือยังไม่ตาย แต่ก่อนอื่นเลยผมจะลงไปยังไงครับ ปลาหมึกไฟ อันนี้ก็ยิงได้เหรอ ผม ผมจะต้องไปไหนอะทุกคนตอนนี้ เอิม เราไม่มีบล็อกด้วยนะครับ โอ้โห มาแบบว่า มาแบบไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับทุกคน เราต้อง เราต้องหาบล็อกแล้วเราก็ต้องลงไปข้างล่างฝั่งนู้น โอเค เราต้องลงไปตรงนู้นนะครับ หรือว่าเราขึ้นไปข้างบนก่อน โอเค ขออนุญาตดูทางสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเองก็ <laughs> ผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน คือผมไม่ ไม่ได้เล่น ตั้งแต่ part ที่แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เราเอาสีที่มันมองเห็นง่ายๆดีกว่านะ เรียกว่า spawn เฮ้ย เขียนอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ป่าวะทุกคน ผม ผมจำไม่ได้ว่า spawn เขียนไง เขียนว่า อันนี้แล้วกันนะ แบ็ค เกียร์ โอ้โอ้ โอเคข้างล่างลงได้ครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าผมจะ อุ้ยนี่ทางขึ้นเหรอ เฮ้ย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  อย่ามาบังทางกัน เราจะฆ่า Enderman ไว้เยอะๆนะครับ อุ้ย โอ้ยโอ้ย มันจะเล่นเราว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราได้อะไรมา ทำไมมันขึ้น achievement ครับ เราไม่ได้อะไรนอกจาก Nether Brick โอ้โหแล้ว Nether Brick เรา เราได้มาเยอะมากครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปไหนดีวะทุกคน ผมไม่ได้สำรวจ สำรวจแมปมาก่อนเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าอยากลงไปข้างล่างนะ โอ้ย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 ไฟไฟไหม้ไฟไหม้ โหจุดก่อผมจะพังพอดี โอ้มีป่าด้วยครับทุกคน ขุมไหนวะเนี่ยนรกขุมไหนเนี่ย เดี๋ยวเราปา โอเคเรามาแล้วครับทุกคน เรามาข้างล่างแล้ว เอ้ยยุง อ้า ยุงเต็มเลยครับ โหโดน ปืนสองนัดรู้เรื่อง ผมไม่รู้ว่าเรากำลังจะไปไหนนะทุกคน โหแค่ นายก็เกินไปว่ะเตงอุ้ยมันไม่ตายด้วยครับ กระสุนหมดเลย อาร์ พี จี ผมหมดเลย เฮ้ยเลือดมันเท่าไหร่อ่ะเอาตายละ Come on ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่มีอะไรหรือเปล่า ที่นี่มีบล็อกกระดูกเต็มเลยครับ ทางกลับบ้านเราอยู่นู่น แสดงว่าเราลงมาแล้ว โอ้ย ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับทุกคน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้วเกือบตาย ตัวนี้ขี่ได้เปล่า ขี่ได้เปล่าเต็ง ขี่ไม่ได้นะ ดูเหมือนมันจะไม่ทำอะไรเรานะ รู้สึกมันไม่มีอะไรเลยทุกคน หมดแล้วครับ เป็นลาวาแบบลาวาโง่ๆ ผมว่าเราน่าจะต้องเตรียม Ender Pearl เยอะๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเดี๋ยว โอเคเรามาถึงบ้านแล้วนะ มาร์กเอาไว้ด้วย เขียนนาแล้วกัน คนเต็มบ้านเลยครับ gunpowder กับเหล็กใช่ไหมที่เรา เราจะต้อง craft เอา iron nugget นี่ว่ะ โอ้โห ได้กี่ลูก สิบหกลูก ผมอยากทำไอ้นี่ด้วยอะทุกคน ลูกซองอะ ลูกซองนี่ค่อนข้างโกงนะครับ เฮ้ย gunpowder เราหมดเลยเหรอ หมดแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย gunpowder หมดนะทุกคน ที่บอกนะว่าเราต้องไปบุกปราสาทอีก ว่าในปราสาทมี มี gunpowder เยอะมากครับ เออหมดจริงอะทุกคน gunpowder หมดเลย เดี๋ยวผมค่อยไปไปบุกหลังไมค์แล้วกันนะ มาแล้ว copper โห gunpowder อีกแล้วครับ งั้นเราเอาไว้ก่อนนะ gunpowder เราค่อนข้างจะเป็นนะครับตอนนี้ เราขาดแคลนเยอะมากครับ ขาดแคลนขาดแคลน gunpowder สุดยอดเลย Ender Pearl โอ้โห Ender Pearl เรามีน้อยมากครับ เดี๋ยวเรา craft หมวกทองไปด้วย จะ craft ทำไมล่ะมี มีเต็มบ้านเลยหมวกทอง โอเคอะ ไปลุย Nether ต่อทุกคน ไปไหนดี เราลองเล่นแบบ ยู เอช ซี Run ไหม โอ้ทำไม่ได้อะ ไม่เก่งพอ โอ้ย เฮ้ย มันมันวางไม่ได้ทุกคน ไม่ใช่ผมไม่อยากวางนะ เห็นไหมมันวางไม่ได้ทุกคน โอ้ยโอ้ยโหมันเอาสุดเว้ย มันเอาสุด เฮ้ย โห ตกใจหมด แม่งปีนกำแพง โอนักเก็ต เราไม่ เราไม่ขุดแร่ทองแถวนี้ดีกว่าครับ แร่ทองเราค่อนข้างเยอะนะ ผมไม่อยากแบบไปตีกับไอ้พวก พิกซอมบี้นะครับ โอ้ยขึ้นไปสิ <laughs> ผมเจอมอนแล้วผมก็จะหยิบปืนอย่างเดียวเลยครับ ผมรู้สึกมันสะดวกดีนะ เรามาสำรวจคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม ต้องไปสำรวจหลังมาอีกนะครับผม อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบร่วง โอเค โอ้ยโอ้ย คือเราไม่คิดจะเจอ อันอื่นมากเลยอะนอกจากลาวาเนี่ย ลงไปแล้วเราจะเราจะเจออะไรนะ ผมไม่อยากใช้ Ender Pearl ให้มันเปลืองมากนะครับ เพราะเรามีค่อนข้างน้อยนะครับผม เราไม่ค่อยได้ตีกับ Enderman นะครับ โอ้โห ลงมอดปีกมาเพิ่มไหม ให้เราจะได้แบบบินอะไรเงี้ย <laughs> ลงมอดปีกมาเพิ่มไหม อ๋อ เฮ้ย เรา เรามาถึงเขตนี้แล้วครับ เดินค่อนข้างยากเลยทีเดียว มีแต่ลาวาเป็นบ่อเป็นหลุมนะ เราจะเจอเมืองของไอ้พิกลินไหมครับ เหมือนฉันมาเล่นปลากัว <laughs> เหมือนเหมือนฉันมาเล่นปลากัวเลยครับ เฮ้ย what เฮ้ยผมเข้ามาในนี้ได้ไงอ่ะ ทุกคน อยู่ดีผมก็หลงเข้ามาในนี้ครับ เนี่ย เราเดินไปเดินมาเรามาเจอเฉยเลยครับ โอ้แล้วมันมืดมืดมืดด้วยนะ เฮ้ยมีสลามด้วยอ่ะ แมกมาคิว อุ้ย เราเข้าทางหน้าต่างเดียวครับ เราไม่ใช่โจรนะแต่เราเข้าทางหน้าต่าง อ่ะมันต้องใช้ ทุกคนเรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้วครับ อยากรู้ทางตันอยู่ไหน ทางตันอยู่อยู่นี่ ใช่หรือเปล่า ใช่นี่คือทางตันแล้ว โอเคเรามาเริ่มตรงนี้นะครับ โอ้โหได้เกาะให้มาด้วย สุดยอด โอเค แล้วผมไว้เจอกันกับ part หน้านะครับ ว่าเราจะสำรวจ เขาเรียกว่าอะไรดี Nether เป็นเป็นเมือง Nether นะครับ โอเค ไว้เจอกับ part หน้านะผม ว่าเรานั้นจะสำรวจ สำรวจที่นี่นะครับ เป็นยังไงต่อ โอ้โห นึกว่ามันจะวิ่งมาฟัน โอเค ไปแล้วผม ไว้เจอกันใหม่ ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ ถ้าชอบใจชอบใจก็ลืมกดติดตามติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ไปแล้วครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย